สบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่เคารพรักทุกทุกท่าน มื้อนี้ก็มาพบกับเฮาคือเก่าเนาะ มื้อนี้เฮาก็มีเมนูแซ่บๆ มาสู่พี่น้องกินเนาะ เมนูต้มไก่ใส่ใบชาแล้วก็ปิ้งไก่เนาะพี่น้อง พุ้นแหละ ตอนนี้เฮากำลังสิทำการแบบว่าต้มไก่แหละพี่น้อง เดี๋ยวไปเบิ่งไปชมกันเนาะ ว่าต้มไก่มื้อนี้สิแซ่บส่ำใด อาหารแลงเนาะพี่น้อง ตอนนี้ข้อยก็อยู่ในเดิ่นเฮือนของข้อยแหละ อันนี้ก็เป็นเวลาประมาณ 5 โมงแลงเนาะ กะมืดฟ้ามัวฝนแหละพี่น้อง คือฝนสิตกนี่ เพราะว่ามื้อนี้บ่ได้ตกเบิดมื้อ สงสัยสิมาตกเอาตอนแลงหั้นแหละเนาะ นี่พี่น้อง ดาวเรืองข่อย ก่อนสิไปเบิ่งต้มไก่ก็เบิ่งดาวเรืองข่อยก่อนเนาะ กำลังออกดอกสวยงามเลย สีเหลืองได้เนี่ย สีเหลืองนี่พี่น้อง มีสีเหลืองแล้วก็สีส้มเนาะ เดี๋ยวไปเบิ่งไปชมเมนูต้มไก่กันเลยเนาะพี่น้อง ใบชาว่าสิแซ่บส่ำใด เป็นตาลมดีบ่หรือว่าใดๆ มื้อนี้ ตอนนี้เฮาก็มาเก็บใบมะขามอ่อนเพื่อใส่ต้มไก่นะเนาะพี่น้อง นี่ ขามอ่อนเนาะ มันก็สิบ่อ่อนปานใดหั้นแหละ อยากแก่แล้วแหละใบมะขามก็ได้ ใบมะขามเก็บเอาในเฮือนหั้นนี่เนาะพี่น้อง เก็บนี่แล้วบัดนี้เฮาก็สิไปเอาตะไคร้เนาะพี่น้อง นี่ ตอนนี้เฮาก็ตะไคร้พี่น้องเอ้ย มาหักตะไคร้ โอ้ ตะไคร้ก็ยากแท้นะ เอานี่ไว้ก่อน เดี๋ยวไปใส่ต้มไก่ก็ได้ โอ้ย ยากดิ หักแนวใดเนาะ จะสิบ่ยาก ได้ละ ตะไคร้ก็ได้ ตะไคร้มีหลายกออยู่ทางพุ้น อันนี้เฮาหอมพอเลย ตอนนี้เฮาก็เก็บใบมะขามอ่อนแล้วก็ตะไคร้เป็นที่เรียบร้อย เบิ่งน้องแพรวกับต้นดอกไม้
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
พาไปพี่น้องเบิ่งดอกไม้งามดูค่ะ ผู้ทางหลังผู้ มีแต่ต้นดอกไม้ งามบ่น้องแพรว
งาม
หอมเบิ่งดู เป็นอะไร
หอม
งามได้ดอกดาวเรือง วันศีลวันพระก็ลงไปถวาย ลงไปไหว้พระ
หอม
มายืนเทียมมึงดู คนไปยัง
มายืนนี่ก็ได้
ได้
พอดีเลย
ต้นไม้สูงกว่าอีก
เตี้ย
ไปไป ไปเฮ็ดเมนูต้มไก่ก่อนบัดนี้ อันนี้สีนี่เนาะ เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งอีกสีหนึ่ง นี่ นี่สีส้ม ต้นมะเขือขื่น หยิบเล่นแม่เฮ้ย เด็ดเล่นน้องแพรว งามเบิดสอง สีเหลืองก็งาม สีส้มก็งาม อย่าเด็ดได้ อย่าไปเด็ดลิ้น เอาไว้ประดับ เดี๋ยวเขามาเรื่องอยู่ ทั้งพุ่นก็มีพี่น้อง ผู้สังเกตลองพุ่น ผู้ข้างต้นม่วง เหยียบต้นเด้อ เหยียบต้นเด้อแพ้ว นี่เนาะพี่น้อง อันนี้เป็นเนื้อไก่ที่เฮาชำแหละแล้วเป็นที่เรียบร้อยแล้วนี่ อันนี้สาวแพนเพิ่นสิปิ้ง
สวัสดีท่านผู้ชม
ตอนนี้สาวแพนเพิ่นก็สิเฮ็ดเครื่องปรุงปิ้งไก่แหละ นี่ เพิ่นกินปิ้งเนาะ แล้วก็มีต้มพร้อม แล้วก็ปิ้งพร้อม พ่อกับแม่อยู่นาคือเก่าพี่น้อง ส่วนพ่อกับแม่ลาวอยากลาวก็คั่วกินอยู่นาพุ้น มื้อนั้นลาวก็กิน อันนี้จุข่อยอยาก จุข่อยก็เลยคั่วกิน นางบ่ได้ใส่ตะไคร้ได้ นางใส่แต่กระเทียม น้องแพรว แล้วเหรอบ่
อันนี้มันยังมันบ่ น้ำมันมันบ่วะ
อันนี้เป็นเครื่องที่เฮาสิต้มไก่อะไรเนาะ มีตะไคร้ แล้วก็ใบมะขาม กระเทียม อันนี้ขาดบ่ได้คือผงชูรสนี่แหละพี่น้อง อันนี้ก็สิ่งที่ทำให้อารมณ์ดีที่สุด แต่มันแค่เป็นแค่ใบมันเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้สิเป็นไก่ที่เฮาสับเป็นชิ้นเป็นชิ้นแล้วเป็นที่เรียบร้อยเนาะ สิไปต้ม บ่หลายดอกพี่น้อง ถ้วยหนึ่ง เพราะว่ามันก็เบิดนำไก่แม่ซื้อ หรือว่าไก่กำลังสิไข่หั้นแหละเนาะ ไก่ให้ใหญ่สุดก็มีประมาณนี้แหละ เดี๋ยวตอนนี้กำลังค้างน้ำร้อนไว้อยู่ ค้างน้ำ หม้อน้ำไว้อยู่ รอหม้อน้ำเดือด เดี๋ยวไก่ลงไปใส่เนาะพี่น้องเนาะ ก็ค่ำพอดี ไก่ย่างสาวแพนก็สิมีขามัน ปีก อ่อง หม่องย่างก็สีดำๆเลยพี่น้อง โฟกัสที่ไก่เด้อพี่น้อง นี่เนาะพี่น้อง หม้อต้มไก่เฮาก็สิใส่ใบมะขามอ่อน แล้วก็ตะไคร้ กระเทียม เพื่อจะให้มีรสชาติหรือว่ากลิ่นหอมแหละพี่น้องเอ้ย หลังจากนั้นรอน้ำเดือด เฮาสิไก่ลงไป แล้วเฮาค่อยใส่ต้นอารมณ์ดีเนาะพี่น้อง นี่น้ำก็เดือดเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะพี่น้องเนาะ เฮาก็ใส่อันไก่ลงไปเลย มีฮอดน้ำอยู่ในนี่ก็น้ำล้างไก่แหละ ใส่ลงไปเลย นี่ เดี๋ยวจักหน่อยให้มันเดือดสักพัก เฮาสิมาคนมันลง ปิดฝาไว้ก่อน นี่พี่น้อง เนื้อไก่ก็ได้ ที่เฮาปิ้งแล้วแฮมอร่อยมันมันพี่น้องเอ้ย แฮมคักขนาดเลย อันนั้นจะชิมใหม่ ไก่เริ่มสิมันแล้วช่วงนี้ ถ้าวิดยามฝนนี่ปุ๊บ มันไก่มันเลยนะ ตอนนี้ต้มไก่เฮาก็สังเกตเบิ่งพี่น้อง เดือดบุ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 ดเลย ใส่มันเนาะแซ่บที่สุดก็คือใส่มันไก่ ขะล้นก่อน จักผู้ใดเปิดเพลงแด่นกันสนั่นเลยนี่ ดังครึ่งๆมาหอนเฮือนไปเบิ่งพี่ไก่พี่น้องสิว่าพี่ไก่สิดอกมันสำใดไก่ตัวนี้นะ
น่ากินขนาดนั้น
เลือก็เฮ้ออยู่ ตอนนี้เขาก็ใส่เลือดไก่ลงไปถีบลอยเนาะพี่น้อง ใบมะขามลอยโล่งโล่งวันนี้เขาสิมาปรุง เครื่อง
สบายดีพี่น้อง
บอลาวอ่ะสบายดีพี่น้องตอนนี้เขาก็ใส่ ไม่ใช่คือเพนคู
เด้
ใส่ชูรสเนาะ
พอบ่
เกลือเดี๋ยวเขาไปใส่ข้างบนเนาะพี่น้อง
โอ้ลงหลายเลยพอเลย
พอแล้วพอแล้วมันจะแซ่บเกินไปเพราะไก่มันแซ่บอยู่แล้ว
คนก่อนเพิ่น
พี่น้องน้ำเหลืองเหลืองพี่น้องเอ้ย
สังเกตเบิ่งมันพี่น้อง
มันขนาดเลยไก่ตัวนี้นะ
โอ้ตะ ไก่ตัวนี้เริ่มกระจอไข่เลย
เริ่มไข่ไหม เดือดเดี๋ยวบอลาวชิมรสชาติ เป็นยังไง ฮ้อนเหือแตกเหือแตน
ใช่ละ
ต้มไก่เขากะสุกแล้วเนาะพี่น้องเนาะเบิ่งสังเกตเบิ่งน้ำเนี่ย
ใส่น้ำนัวลงไปก่อนพี่น้อง ให้มัน
ตอนนี้เขากะ
เอาออกแล้ว
ที่ยกขึ้นไป
พอแล้วป่ะ
กินได้แล้วเนาะพี่น้องเนี่ย ต้นลมดีก็ใส่ลงไปเรียบร้อยแล้วก็
นี่อารมณ์ดีพี่น้องเลย นี
ไก่ก็มัน
่
มาเด้อพี่น้องกินข้าวนำกันมาเนี่ย
มาพี่น้อง
มาเด้อพี่น้องมากินข้าวนำกัน
ต้มไก่เนาะ
ต้มไก่ปิ้งไก่
ต้มกะปิ น้ำนัวครับ
แซ่บบ่ สดนอนๆ นี่เอาน้ำใส่แล้ว
อาจจะปวด
ต้มไก่ไม่ได้ใส่อย่างไรหรอกใส่แต่เกลือกับแป้งนัว แต่แซ่บอ่ะ ไก่มัน
ไก่บ้านยำนี่ครับเนาะ เสียงตู้จะอยู่ไสบุ่ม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 อยู่
อยู่ให้หน้าเจ้าจ้ะ แซ่บกว่าแพ้ปิ้งไก่
ครับ
สุดแซ่บเลยเนี่ย ตั้งแต่6 โมง ทุ่มหนึ่ง
ทุ่มหนึ่งแล้ว
ตอนนี้บ่
เอาปีกมา
บ่ได้ปิดหรือว่าอันประตูค่ะ
ประตูใส่
ทางขึ้น
ปิด บุปิดดีๆกันยาก ตามหลังคอยกันมา
ไม่ดีนะ
สี่แล้วกูเอา นั่งอย่าง
มักแห้งกระลุก <laughs> แม่นบ่แพลว
อืม
จึงเต็มอยู่บ่ เป็นหมักแห่นหวังมันกระดูกมันสิแซ่บ
แล้ว อัน
ต้องแค่ตักมาลายโหดเลย
อยากกินบ่เบิดบ่
ในกินมาเบิดคนกินบ่ได้ลายไปเลย
กินบ่เบิดกับมื้ออื่นนะ
โอ้ไข่หมวนอลิร้อน ใส่บุบุ่มบุ่ม
เปิดยังไงโอกาสยังไง
เลือดหนังออกซ้ายเนี่ย
อืม
ยังปฏิได้เห่าเลยบ่ แล้วบุกินต้มบ่น้องแพลว อยากแค่แต่กระดูกฮะ
อืมยังมันก็ยากเลย อืม
อิ่มแล้วไหม
อืมมากินเลย เป็นข้าวนะ
อืมดันมา
บ่รู้ บ่เคย
กินข้าวน้อยบ่อ้วนได้ ตุ้ยรถใหญ่ๆไวรถ
ลกมันเหรอ เขา
ข่าวทองคำ
ก็จะใช้กรอบวะ
อืม
เป็นเพลนบริกินจะคำ
อืม
บริกิน คือก็ไม่ค่ะ
แล้วก็ข้าวต้มเข้ามาเขาก็กินข้าวต้ม
กิน กินจะกุ้งเด็ กินจะกุ้ง
อืมอิ่มไหมน้อย ก็ไปกินคือกัน
กูไปหาคือ
กินข้าวต้มเลยแล้ว
กินข้าวต้มมันก็ ไม่
กินข้าวต้มตัดเนาะ บ้านทางนี้กลางคืนมืดครับ บรรยากาศก็ดียามคืน ให้กระสุดแต่น้ำตอนพันบเสือ ใช้น้ำมันแซ่บ
อืม
ปีกไก่นะแซ่บฮะ จริง ตีนนี่ยังบ่เลยดอกตีน หนังมันแซ่บข่อยหมักหนัง หนังไก่ทอด
นางมันดี
หนังทางไก่เลยเดียว
อืมมันไก่
แซ่บเลยเลย
อืม
มัน
มันนัว
แม่นแล้ว
อืม คือ
เยี่ยมมา
แข่มาแล้ว แข่น้อย
แค่น้อย
มันอาปากมันข่าวจกตับมึงเร็วเลย
จิ้งจกมาบ่ กลางมุ้งอยู่ไหมแพลว
อืม
ตอนไหนเนาะ
นี่มันขี่กระปากเลย มันหักคนได้
ให้กล
เอาไหม
เอาเลย
อืม
กินให้มันเบิด กินหอมมันเบิด กับไข่
โอเคเนาะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็สิขอจบคลิปเอาไว้สำหรับก่อนบัดนี้มักก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วกดสั่นกระดิ่งเพื่อจะบ่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของเราเนาะพบกันใหม่พี่น้องคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็ สบายดี
สบายดี
สบายดี